เอาละช็อตเด็ดกีฬาแชมป์
ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์วันนี้มีอะไร
มาแล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องของแฟชั่น อย่างเรานี่ก็ตามสไตล์เหมือนกันนะ
อ่า
ทันสมัยเหมือนกัน
อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแชมป์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนิงครับพี่บอมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ภูมิใจเสนอเรื่องราวกีฬากับแฟชั่นนะฮะเขาบอกว่าเวลานักฟุตบอลได้เงินกันเป็นแสนเป็นล้านบาทต่อสัปดาห์เขาใช้เงินทำอะไรกันบ้านชีวิตที่ฟู่ฟ้ารถเครื่องประดับแล้วก็ผู้หญิงนะครับแต่สำหรับทางด้านเดวิดเบคแฮมเขาดังมากเพราะว่าเขาเท่เขาเตะบอลเก่งมีรถแพงๆเพชรเม็ดใหญ่นาฬิกาสวยรักครอบครัวแล้วมีข่าวเรื่องผู้หญิงน้อยมากถ้าเทียบกับความดังฉะนั้นผมจะเริ่มด้วยรถเจ๋งๆก่อนฮะ Top 5 นักกีฬาจ่ายเงินไม่อั้นเพื่อเพิ่มรัศมีหรือออร่าให้กับตัวเองครับเริ่มจากคนแรกก็คือทางด้านของเลบรอนเจมส์สุดยอดนักบาสเกตบอลจากคลีฟแลนด์แคาวาเลียสนะครับออกรถที่เรียกว่าหรูที่สุดในโลกอย่าง Rolls Royce ฮะเมืองไทยราคาอยู่ที่55ล้านบาทนะครับแต่เมืองนอกถูกกว่าเราประมาณ3เท่าเพราะในเรื่องของภาษีเพิ่มความ hip โดยการใส่ล้อแม็กแล้วก็เป็นการยัดโลโก้ของตัวเองเข้าไปนะครับ อันดับที่ 4 นอกจากภราดรศรีชาพันธ์จะมีเฟอร์รารี่สีเหลืองแล้วคริสเตียโนโรนัลโดก็ซิ่งเฟอร์รารี่สีแดงนะครับแต่รถแพงก็ไม่ได้การันตีความปลอดภัยเสมออยู่ที่คนขับเขาบอกว่าขับรถให้เร็วอ่ะง่ายแต่ขับให้ปลอดภัยยากก็เจ้าตัวเคยขับคันนี้แหละฮะไปซัดกำแพงในอุโมงค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเคยมีคนบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากดังคุณต้องขับเฟอร์แต่ถ้าคุณดังแล้วคุณขับแลมฮะแลมโบกินี่นะครับคันนี้เบคแฮมบอกว่าเขามีทั้งสองคันนะฮะแต่โคบี้ไบรอันเขาบอกฮะคนนี้เขามีรถคันนี้แล้วก็ถือคติที่ว่าอยากดังขับเฟอร์ดังแล้วขับแลมแต่ถ้ามีภรรยาแล้วแอบไปมีกิ๊กต้องแก้ตัวและซื้อแลมไปปลอบใจภรรยาที่บ้านนะครับนี่เป็นเรื่องราวของโคบี้ไบรอันหลังจากที่ไปมีคดีไปข่มขืนผู้หญิงแล้วก็ซื้อแลมไปฝากภรรยาเนี่ยนะฮะ อันดับที่ 2 เมื่อคุณถึงจุดสูงสุดในชีวิตและคุณต้องการคืนสู่ความเป็นสามัญนะครับคนนี้ชาคิลโอนิลรวยล้นฟ้าครับเขาบอกว่าเขาเป็นยอดนักบาสและเขาก็อยากจะขับรถ smart ก็ขับรถดูฮะตัวกับรถนี่ก็ คนละไซส์กันเลยทีเดียวนะฮะส่วนอันดับที่1ฮะเขาอาจจะไม่ใช่นักบอลที่เก่งที่สุดในโลกแต่เขามีรถที่แพงที่สุดในโลกฮะวิลเลียมกาลาส Mercedes McLaren SLR คันนี้เมืองไทยขายอยู่ที่65ล้านบาทนะที่อังกฤษขายอยู่ที่18ล้าน นักกีฬาที่ดีเขาบอกว่าต้องรักษาเวลาฉะนั้นคริสเตียโนโรนัลโดบอกว่านอกจากสะสมที่ดินกิ๊กเขาสะสมนาฬิกาด้วยนะฮะนาฬิกาที่เขาสะสมมีอยู่หลายอย่างฮะเรือนแรกก็เป็นทางด้านของแฟรงค์มูลเลอร์นะฮะอันนี้เขาจะเอาไว้ใส่กับสูทออกงานเนี่ยนะฮะนี่คือทางด้านของแฟรงค์มูลเลอร์นะครับอันดับที่ 2 ก็เป็นทางด้านของปาเต้ฟิลิปเนี่ยนะฮะซึ่งปาเต้ฟิลิปก็มีหลายคนนะฮะบอกว่าอันนี้เวลาใส่เนี่ยนะฮะต้องใส่เวลาไปเจอกับผู้บริหารระดับประเทศนะฮะส่วนเรือนที่ 3 ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกฮะแต่ผมมีโอกาสไปยืมผู้ใหญ่ที่เคารพอันนี้คืออันดับที่ 3 ที่เขาใส่นะฮะก็คือทางด้านของ AP หรือออเดมาปิเก้อันนี้อาร์โนชวาสเนเกอร์เดวิดเบคแฮมแล้วก็พราดอนเขาบอกใส่เพราะมันเป็นสายยางใส่ลุยๆมึนๆดำน้ำได้นะครับอีกอันหนึ่งที่ทางด้านของโรนัลโดชอบใส่ก็คือ Jacobs and Co เนี่ยนะฮะเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ถือว่าเพชรเยอะนะฮะและสุดท้ายฮะนี่ฮะแมนยูคุณพลวัฒน์ฮะ เข้าไปเซ็นสัญญากับฮิวโบลเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทางด้านของแมนยูนะครับฉะนั้นเรื่องราวทุกอย่างอยากจะมีรถ อยากจะมีนาฬิกาเริ่มจากการเล่นกีฬา ฉะนั้นแจกเสื้อเลยฮะไปเล่นกีฬากันนี่แจกเสื้อสีขาวก่อน โทรมาเลยครับ 022623357 เล่นกีฬารักษาเวลาชีวิตรุ่งแน่ สวัสดีครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ผมไม่มีปัญญาแล้วเนี่ยแค่เรื่องสุดท้ายนี่ก็500,000แล้ว
เอาดูเพลินๆดูเพลินๆพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเศรษฐกิจสมาคมพืชสวนไทยค้านการขึ้นภาษีสรรพสามิตชากาแฟและโออิชิกรุ๊ปก็ออกมาสะท้อนว่าโรงงานผลิตขวดชาอาจจะต้องปิดตัวค่ะ